สถานีแรกค่ะทุกคน ตลาดน้ำอโยธยา ตรงไปเลยของเรา อยุธยานครสวรรค์นะคะ บางปะอินเดี๋ยวค่อยกลับมา เราไปตลาดน้ำอโยธยากันก่อนนะทุกคน ตอนนี้ออกมาปริมณฑลแล้วค่ะ พ้นปริมณฑลมาแล้วตอนนี้นะ กำลังจะเข้าอยุธยา หรือว่าเข้าอยุธยาแล้วก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ตลาดน้ำค่ะทุกคน